เชิญครับ
เชิญครับขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่
ขอเรียนเชิญพี่เมย์ครับ
โอ้นี่ บิ๊กบิ๊กช่องสามนะฮะ
เป็นแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติ ที่สองคนนี้มันเด็กมากเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้แว่นแดงเนี่ย
เชิญครับเชิญนะ ถ่ายรูปเลยนะฮะ
เชิญคุณแจ็คครับเชิญครับ
แถวหน้าก็ให้เด็กๆที่เจี๊ยบกับพี่ดี้ก็ไป ทำตัวกลมกลืนนะ ซัมซุงนะครับร่วมกันจัดทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังมีสปอนเซอร์อีกหลายรายที่ร่วมสนับสนุนนะครับ มีรองเท้า Naturalizer นะครับนอกจากซัมซุงแล้วก็มี i Healthy คิว เท็น มีโดไอศกรีมผลไม้นะครับ เอาละฮะทีนี้ก็เรียนเชิญคุณคณิสรนะครับขึ้นมา บนเวทีด้วยนะครับคุณคณิสรสุยนันท์นะครับรักษาการผอ.ฝ่ายรองเท้า Naturalizer นะครับ เชิญนะฮะ มาถ่ายรูปเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านสองวันวันละหนึ่งรอบหนึ่งทุ่ม แล้วอย่าไปอย่าไปคิดแบบเดิมๆนะครับว่าจะต้องไปดูวันสุดท้ายจะต้องไปดูวันแรกดูวันไหนก็เล่นเสมอต้นเสมอปลาย เสาร์หนึ่งรอบหนึ่งทุ่มวันอาทิตย์หนึ่งรอบหนึ่งทุ่ม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ศิลปินที่ท่านเห็นนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะพา ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติในศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยวันนั้นเนี่ยหลุดลอยไปกับสุนทรียรสทางดนตรีแน่นอน ผมขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอเป็นตัวแทนทีวีทันเดอร์กรีนเอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณศิลปินทุกท่านเลยนะครับ ขอบขอบคุณทางสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Samsung iHealthy คิว เท็น รองเท้า Naturalizer โดไอศกรีมผลไม้ ขอบคุณคุณหลีนะครับที่มาเป็นเกียรตินะครับ และขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ
ขอบคุณคุณกนกรัฐวงศ์สกุลครับที่ให้เกียรติพี่ครับขอบคุณครับ
มากครับพี่แต่งครับ ขอบคุณมากครับ และพบกันนะครับ
พร้อมไหม พร้อมไหมครับ พร้อมนะ ไปครับพร้อมครับ
ก็ น่าน่าสนุกดีนะเพราะว่าเป็นเพลงเป็นเพลงที่ไม่น่า ไม่น่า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 จะเกิดขึ้นกับ ผมไม่น่าจะร้องเพลงนี้นะแต่ก็ยังไงก็อุ่นใจครับเพราะว่ามีวง วงบิ๊กแบนด์ที่มีแต่งคอยให้กำลังใจอยู่ยังไงก็ติดตาม ที่น่าสนใจที่น่าสนใจคือเพลงแต่ละเพลงที่ที่เลือกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพลงซึ่งหลายคนร้องตามไม่ได้หลายคนน่าจะร้องตามได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่น่าที่น่าที่น่าชมคือหลายๆเพลงซึ่งเป็นของเรากันเองเนี่ยก็ถูกทำใหม่ ในลักษณะของบิ๊กแบนด์ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความน่าสนใจมากขึ้นลองมาติดตามชมกันครับ
ไปถ่ายใกล้ๆก็ได้
Once in a lifetime ค่ะ และอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ไปใกล้ๆก็ได้ ใกล้ๆเนี่ย ถ้าไปถ่ายใกล้ภาพจะได้ไม่สั่น
ชอบฟังชอบฟังเพลงเพราะ คราวนี้เนี่ยจะเป็นเพลงเพราะในรูปแบบที่ แตกต่างออกไปนักร้องแต่ละท่านเนี่ยจาก นะคะที่นักร้องเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในแบบที่ นะคะยังไงก็ชอบฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ สามารถแบบ แต่ที่ Once in a lifetime ค่ะ น่ารัก ได้
ต้องเอาบัตรแข็งไป สแตมป์ค่ะไปรวมกันเดี๋ยวจะไปทำให้ค่ะ ต้องไปสแตมป์ไปทำอะไรไม่ไม่ต้องเอาเอาบัตรอันนี้แล้วก็มันจะมีบัตรแข็งแนบมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
ข้างหน้าเร็ว
เดี๋ยวมีไปที่
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะถ่ายด้วยแหละ ไปแล้วไอ้อ้วน
นัดนัด
คุยคุยก่อนคุยก่อน งานวันเกิดนะคะ ฮัลโหล ไม่ยืน เลยอะ